สวัสดีตอนเช้าจ้า วันนี้ให้ชม ธุรกิจพันล้านนะจ๊ะ สวยงามมากนะคะ สวัสดีตอนเช้าจากอเมริกาค่ะ จากลอสแองเจลิสนะคะ Hey, you looking for mommy, Lily? Good girl. นี่ สวยงามนะจ๊ะ เยอะมาก Hey, Mali. Hi, Lily. เฝ้าคุณแม่เหรอคะ แป๊บหนึ่งค่ะ Mommy busy, okay? คุณแม่ชมธุรกิจพันล้านก่อนนะคะ นี่นะจ๊ะ ใครอยากได้เคล็ดลับ ถามมาได้นะคะ นี่ อันนี้ที่อเมริกานะคะ อันนี้ที่ลอสแองเจลิสนะคะ นี่ งามมากนะคะ ใครอยากได้เคล็ดลับตำลึงงามๆกินตลอดทั้งปี ถามมานะจ๊ะ นี่ เอ้ย งามมากนะจ๊ะ ดูสิ เยอะมากค่ะ กินได้ไม่หมดเลย ถ้าไม่หนาวตายนะจ๊ะ เก็บได้นะคะ ทุก 5 วันนี้ กินไม่ทันเลยนะจ๊ะ ดูเลื้อยไปโน่นแล้วค่ะ สวยงามมากเลย